สหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูม จำกัด จากกลุ่มธรรมชาติในพื้นที่ มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์ เพื่อเป็นศูนย์รวมในการบริหารจัดการโรงเรือน ซึ่งประกอบด้วยอาคาร สี่ อาคาร แบ่งเป็น สามสิบ ห้อง สองร้อยสี่สิบ กระทะ โดยปตท.สผ.สนับสนุนการก่อสร้างโรงเรือนผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนหนองตูม
จากที่เราทำกล้วยกันตั้งแต่ในหมู่บ้านตำบลหนองตูม อ่าเป็นกลุ่มแม่บ้านเล็กๆสองสามกลุ่มทำกล้วยกันมาปีประมาณเริ่มต้นประมาณปีสามเจ็ดถึงสามแปดก็ประมาณ อ่าเกือบสิบปีก็เริ่มมีโครงการ อ่าปตทสผเข้ามาช่วย จากที่เราใช้แก๊สที่ในหมู่บ้านเราเยอะมากทำให้เกิดจะเกิดอันตรายเพราะว่า อ่าพลังงานจังหวัดเขาได้มาได้เข้ามา ว่าถ้ามันมีแก๊สมากเยอะขนาดนี้มันจะทำให้เกิดอันตรายต่อหมู่บ้านหรืออาจทำให้ไฟไหม้บ้านได้ อ่าพลังงานจังหวัด กรมเชื้อเพลิง แล้วก็หน่วยงานของมหาลัยปตทชุมชนตำบลหนองตูม มาร่วมคิดกันว่าเราต้องใช้แก๊สตรงนี้ โครงการนั้นก็เกิดขึ้นมาจากอ่าประมาณปีสี่เก้าประสบความสำเร็จว่าเออโอเคเราทำได้แล้วเราซื้อรองรับได้ละเราเริ่มสร้างปีห้าศูนย์หนึ่งปีพอดีจบก็ปีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งก็เริ่มเริ่มทอดจากการที่เราเข้ามาทอดแล้วใช้แก๊สได้ คือพอเกิดรายได้แล้วมันก็ต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่ ก็เรื่องการ เกิดสหกรณ์ขึ้นมา เราก็ระดมความคิดทุกคนที่เข้ามาใช้แก๊สในนี้ก็ถามว่าเราจะใช้กลุ่มอะไรดี ที่มันดีกับเราแล้วก็มีเป็นผลประโยชน์กับเราให้มากที่สุดแล้วเป็น ซื่อสัตย์แล้วก็ทำให้พวกเราอ่ะรวมตัวกันสามัคคีได้ดีที่สุดก็ คือเป็นสหกรณ์อ่ะดีที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยมีกฎและระเบียบ ที่ดีที่สุดและที่เราคัดสรรขึ้นมาก็ตั้งเป็นสหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมขึ้นมา
ดังนั้น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย เมื่อทราบความต้องการของประชาชน หรือกลุ่มที่มีความต้องการในการจัดตั้งสหกรณ์ให้เป็นนิติบุคคล ภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ดำเนินการจัดตั้งจดทะเบียนสหกรณ์ โดยใช้ชื่อสหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูม จำกัด ประเภทสหกรณ์การเกษตร เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ตั้งสำนักงานเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลหนองตูม อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย สมาชิกแรกตั้งจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน กำหนดวันสิ้นปีทางบัญชี สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีมูลค่าหุ้นแรกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท โดยเริ่มดำเนินธุรกิจเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการดำเนินธุรกิจสินเชื่อ และธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิก โดย ปตท.สผ.ติดตั้งระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติที่เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันดิบของฐานผลิตหนองตูม เพื่อลำเลียงก๊าซมาจำหน่ายให้กับสหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมจำกัด ในราคาที่ต่ำกว่าก๊าซหุงต้มในท้องตลาด สหกรณ์มีความเจริญ มั่นคง และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
แก๊สที่ตรงนี้ที่เราพอใจที่สุดคือราคาถูก ราคาถูก เปรียบเทียบกับตลาดแล้วก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้แก๊สราคาถูก
ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกจำนวน สี่สิบแปด คน มีทุนดำเนินงานรวมทั้งสิ้น สิบห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท สี่ สตางค์ มีทุนเรือนหุ้นจำนวน สามล้านห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทุนสำรอง เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ และทุนสะสมตามข้อบังคับ ระเบียบและอื่นๆ สองล้านห้าแสนแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ มีกำไรสุทธิประจำปี เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ และมีการจัดสรรกำไรสุทธิเพื่อเป็นสวัสดิการด้านต่างๆกับสมาชิก ทุนสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน จัดประเพณีทำขวัญกล้วยเป็นประจำทุกปี เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคนในชุมชน
สหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมอยู่ในความดูแลแนะนำส่งเสริมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย โดยมีคณะกรรมการดำเนินการที่ได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกในที่ประชุมใหญ่ให้เป็นคณะกรรมการโดยมีหน้าที่ กำหนดแผนงานนโยบายในเรื่องการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ไม่ว่าธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายนะครับแล้วก็ กำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นะครับ ซึ่งได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่นะครับแล้วก็ส่งต่อนโยบายแผนงานนโยบายนะครับส่งต่อไปสู่ฝ่ายจัดการ ในในเรื่องธุรกิจสินเชื่อในเรื่องธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ฝ่ายจัดการก็ดูแลในเรื่องปฏิบัติงานในเรื่องธุรการการเงินบัญชีแล้วก็บริหารโรงเรือนกล้วยทอดในพื้นที่เรามีผู้อำนวยการส่งเสริมสหกรณ์ สองนะครับแล้วก็ทีมงาน ได้ดูแลแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ในเรื่องการปฏิบัติงานตามระเบียบข้อบังคับ พระราชบัญญัติสหกรณ์นะครับแล้วก็แนะนำในการบริหารงานของสหกรณ์ ขจัดปัญหาอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ให้ดำเนินงานได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้เป็นประจำทุกปีนะครับ และผลการดำเนินงานของสหกรณ์มีกำไรหรือเรียกว่าส่วนเหลื่อมนะครับ
การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์มีหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการได้แก่ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ สำนักงานพัฒนาชุมชนสุโขทัย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม สำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุโขทัย รวมไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆ เข้ามาร่วมขับเคลื่อน ทำให้สหกรณ์สามารถดำเนินธุรกิจด้านการแปรรูปกล้วยและผลิตภัณฑ์อื่นๆ เป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับสมาชิก และสร้างรายได้ให้กับชุมชน และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นๆ อีกด้วย